เอาที่ชาร์จมาด้วยเลยแตง
อย่างนี้เหรอ เฮ้ยหนังอะไรเขาจะต้องไปถ่ายตรงโน้นหรือว่าถ่ายตรงนี้
ฉากนี้มันหนังฮ่องกงหรือเปล่าหนังฮ่องกง หักเหลี่ยมเฉือนคมอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ต้องไปถ่าย เขาต้องถ่ายตรงนี้ใช่ไหม
หักเหลี่ยมเฉือนคมหักเหลี่ยมเฉือนคม
ต้องถ่ายตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย มิสเตอร์คุณครับโอ้โห แข่งโฆษณาเนี่ยแข่งโฆษณาด้วยเนี่ยต้องเสียค่าโฆษณาด้วยเนี่ยแข่งโฆษณาด้วยเนี่ย ไอ้แบรนด์มิสเตอร์คุณเนี่ย ขนมมิสเตอร์คุณเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะ ถึงเวลานี้นะคะ ก็ถึงเวลากินเลี้ยงแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นช่วงเย็นนะคะ พอเข้าพิธีโบสถ์นะคะ เข้าโบสถ์เสร็จแล้วก็มากินเลี้ยงที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนกาฬสินธุ์นะคะ ก็เป็นโรงเรียนเก่าที่เจ้าสาวได้มาเรียนที่นี่นะคะ โรงเรียนนาฏศิลป์ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เจ้าสาวก็ได้ระลึกถึงนะคะ ตอนที่มาเรียนนะคะ ก็เลยได้มาจัดงานที่นี่นะคะ ก็จะได้มาเจอพบปะครูบาอาจารย์ที่เคยสอนไว้นะคะ เราก็เดินเข้ามาพรมแดงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือบรรยากาศข้างในค่ะ ก็จะมีเพลงนะคะ เขาก็เปิดเพลงเสียง คอคอไว้นะคะ เราก็เลยปิดเสียงนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาฟังพิธีกรนะคะ ก็จะเป็นคณะ อาจารย์ค่ะ ที่สอนอยู่ในโรงเรียนนี้นะคะ ต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ
นะคะก่อนที่จะได้ร่วมถ่ายภาพนะคะแล้วก็พบกับตัวจริงของเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่มงคลในวันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะได้เรียนเชิญสำหรับท่านที่จอดรถบริเวณด้านหน้านะคะทางเข้านะคะขอความกรุณาอย่างสูงยิ่งค่ะนะคะเคลื่อนรถของท่านนะคะให้น้องๆนะคะที่เป็นทีมต้อนรับนะคะได้นะคะออกไปต้อนรับสำหรับท่านแขกนะคะที่เดินทางทั้งใกล้และไกลนะคะทราบว่าวันนี้ทั้งในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ต่างชาตินะคะต่างประเทศเดินทางมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตค่ะโซนด้านหน้านะคะห้องประชุมของเราค่ะนะคะที่ยังมีรถยนต์นะคะจอดอยู่ประมาณ
แล้วก็พิธีการต่างๆค่ะ
3-4 คันนะคะก็ขออนุญาตค่ะ ได้ให้ใช้ช่วงเวลานะคะท่านได้เคลื่อนย้ายรถของท่านเตรียมความพร้อม กันสักครู่หนึ่งนะคะทราบว่าวันนี้นะคะนอกจากนะคะการร่วมอวยพรแสดงความยินดีแล้วเราจะเห็นได้นะคะว่าทั้ง เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะต้องเรียกว่าคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้เลยนะคะทั้งสองท่านนั้นตั้งใจมากๆนะคะของชำร่วยของที่ระลึกในวันนี้นะคะทั้งคู่ค่ะคุณกระเพชรและคุณเด่นคุณนะคะตั้งใจจะมอบเป็นหมอนผ้าห่มนะคะที่ทั้งสองท่านนะคะบอกว่าด้วยความรักและความอบอุ่นที่ทุกท่านเดินทางมามอบความสุขและความเป็นสิริมงคลให้กับทั้งสองท่านพร้อมกับทั้งสองครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนด้านหน้าหรือนะคะยังไม่ได้ร่วมแสดงความยินดีนะคะเป็นการเขียนอวยพรนะคะอย่าลืมค่ะนะคะมาร่วมแสดงความยินดีแล้วนะคะถ่ายภาพสวยๆกับ backdrop สวยๆภาพของเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่มงคลสมรสของเราในวันนี้นะคะคุณกระเพชรค่ะนะคะสาวสวยผู้คว้าหัวใจและนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะที่ประสบความสำเร็จทางการดูแลครอบครัวดูแลธุรกิจและที่สำคัญคือนะคะการดูแลรักดูแลใจกว่าตลอดระยะเวลา 10 ปีด้วยกันนะคะวันนี้ทุกท่านจะเห็นภาพ VTR นะคะเป็นภาพ present จากนะคะคู่บ่าวสาวคู่มงคลสมรสของเราในวันนี้จะเห็นภาพความน่ารักค่ะและก็เรื่องราวความเป็นมาหลายคนนะคะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะเริ่มตั้งแต่ฝั่งขวามือเลยนะคะขออนุญาตหยิบหยอกสักนิดห หนึ่งนะคะ ทีมงานเพื่อนๆนะคะพี่ไก่นะคะ พร้อมคณะทีมงานนะคะมาดูแลต้อนรับนะคะตกแต่งสถานที่วันนี้นะคะสวยสดงดงามมากๆนะคะพร้อมกับนะคะท่านอดีตผู้อำนวยการนะคะวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ด้วยนะคะวันนี้ท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาไกลมากๆนะคะจากกรุงเทพมหานครตั้งใจมาร่วมแสดงความยินดีกับลูกศิษย์นะคะหัวแก้วหัวแหวนวันนี้ได้เป็นฝั่งเป็นฝาค่ะทราบว่าเจ้าสาวแสนสวยของเราจบการศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะและยังได้รับรางวัลนะคะเป็นศิษย์ปัจจุบันดีเด่นในปี 2545 ด้วยนะคะคณะครูอาจารย์หลายท่านนะคะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ของเราก็คงจะเห็นนะคะว่านะคะน้องประดับเพชรนะคะสาวสวยของเรานะคะเปล่งแสงตั้งแต่อยู่ในช่วงของการเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์แล้วนะคะและสำเร็จการศึกษาด้านเอกการแสดงนะคะและการกำกับการแสดงที่นะคะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนสวยคนเก่งมากความสามารถและยังเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะได้นำให้กับทุกท่านได้ชมผ่านนะคะ present หรือ VTR อีกสักครู่หนึ่งนะคะช่วงนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะรับประทานอาหารให้อร่อยได้เลยนะคะอาหารของเราวันนี้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะคัดสรรเมนูที่อร่อยที่สุดแทนคำขอบคุณค่ะ และยังได้เตรียมสำหรับเครื่องดื่มนะคะอร่อยอร่อยไว้รอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะทราบว่าวันนี้นะคะมีทั้งครอบครัวอันอบอุ่นของเจ้าสาวนะคะที่เดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เกณนิกามูลอินนะคะคุณพ่อเสี่ยวเกียกแซ่โคนะคะคุณแม่รวมแซ่โคและครอบครัวของเจ้าบ่าวนะคะที่เดินทางจากฮ่องกงนะคะเดี๋ยวเราจะมีวันนี้มีล่ามนะคะภาษาจีนนะคะแล้วก็มีพิธีกรภาคภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพราะเรามีแขกนะคะทั้งชาวไทยและก็ต่างชาตินะคะต้อนรับให้อบอุ่นค่ะเข้าสู่เมืองกาฬสินธุ์ของเราเข้าสู่ประเทศไทยโดยเฉพาะที่เมืองกาฬสินธุ์ของเรานะคะกาฬสินธุ์ดินดำน้ำชุ่มค่ะเมืองแห่งดินแดนความมีน้ำใจนะคะเมืองแห่งดินแดนความมีอารยธรรมนะคะและเอกลักษณ์เฉพาะโดยเฉพาะวันนี้นะคะจะเห็นได้จากสาวสวยของเราวันนี้สวยมากๆนะคะน้องประดับเพชรนั่นเองนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะเมื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะมาที่ backdrop ด้านหน้าพิธีกรจะเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับนะคะช่วงของการดูแลค่ำคืนนี้ค่ะดิฉันหงฟ้าคำยศนะคะพิธีกรนะคะในส่วนของการฉลองค่ำคืนนี้ค่ะนะคะในตำแหน่งก็คือนะคะในส่วนของการเป็นนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ขอบพระคุณน้องกระดับเพชรพร้อมครอบครัวมากๆนะคะเลือกให้เป็นพิธีกรดำเนินรายการในช่วงของการฉลองค่ำคืนนี้ช่วงนี้ขออนุญาตค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะพักอริยบทกันสักครู่หนึ่งทานอาหารให้อร่อยค่ะดื่มเครื่องดื่มให้ชื่นใจนะคะให้ทางเจ้าภาพของเราแทนคำขอบคุณสักครู่หนึ่งกลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวความรักของคนทั้งสองคนคุณกระเพชรและคุณเลี่ยงคุณสักครู่หนึ่งค่ะ